หายใจลึกๆนะครับสามครั้งนะครับเป็นการล้างลมหายใจนะครับเราจะมาปรับ จูนคลื่นสมองนะครับรับมงคลเข้าสู่ตัวกันทุกคนนะครับผมอ่านะครับเริ่มเลยนะครับ โอ้โห สุดท้องเลยนะฮะอีกทีหนึ่ง อ่า สมองโล่งเลยใช่ไหมครับ
มันมีก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อ
เอาละครับตอนนี้เนี่ยก็
แปรงฟันมาแล้วไม่ค่อยอยากกินเลย
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมจะขออนุญาตส่งหน้าที่ให้กับท่านอาจารย์พราหมณ์นะครับได้ดำเนินหน้าที่แล้วก็เข้าสู่พิธี
เดี๋ยวเปลืองยาสีฟัน
อันเป็น ฤกษ์ดีนะครับยามมงคล ในลำดับต่อไปครับผม
สาธุครับ ก็อาจารย์ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ทุกคนที่มาร่วมพิธีในวันนี้นะครับ ทั้งท่านประธานผู้บริหารนะครับ บริษัทไวส์นะครับเบอรี่สตูดิโอ และก็เหล่าดารานักแสดงนะครับทั้งหลายที่มาร่วมพิธีในวันนี้นะครับ ขั้นตอนลำดับพิธีนะครับท่านพิธีกรได้บอกกล่าวไปแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะเชิญนะครับประธานในพิธีนะครับ คุณสินีนุช กลิ่มวงรัตน์ถ้าเกิดอาจารย์อ่านชื่อนามสกุลท่านใดผิดขอขออภัยนะครับ แล้วก็คุณสิริชัยนะครับหนุนภักดี คุณอภิชยา ลีเสีย นะครับ เป็นลำดับไปนะครับ อาจารย์จะไปตามลำดับขั้นตอนนะครับ ตอนนี้มันเก้าโมงยี่สิบเจ็ดนะครับ เดี๋ยวรอยี่สิบเก้า เพราะเจ็ดกับสองนะครับ เป็นคู่สองคนนะครับ ไม่ดี ขอเวลาอีกสองนาทีนะครับ ทุกท่านช่วยกันดูนะครับ เวลาเวลาอาจารย์ไม่ตรง ประธานมาครบมาครบหมดแล้วใช่ไหมฮะโอเค เจ้าหน้าที่เปรียบมือใคร
อะไร แล้วก็วางลงมาคือโคตรน่ากลัวเลยจะร่วงตกแตกนะ
ได้เวลาตัวได้มงคลฤกษ์แล้วครับ อาจารย์ขอเรียนเชิญนะครับ คุณ สิริชัยบุญภักดีนะครับ มาจุดเทียนที่โต๊ะบวงสรวงเป็นท่านแรกครับ เชิญครับ คุณสิริชัยนี่เป็นผู้กำกับด้วยใช่ไหมครับ นะครับ จุดที่เทียนทั้งคู่ก่อนนะครับ ทางซ้ายมือท่านก่อนครับ อ่าครับผม ระหว่างที่นะครับประธานนะครับรองประธานท่านประธานกำลังจุดธูปเทียน ทุกคนตั้งจิตอธิษฐานนะครับ สงบจิตสงบใจนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวา นะครับ ท่านต่อไปนะครับ อาจารย์ขอเรียนเชิญคุณอภิชยาลีเสียนะครับ มาจุดธูปนะครับ ที่โต๊ะประรำพิธีครับ เรียนเชิญครับ ท่านต่อไปนะครับ อาจารย์ขอเชิญเรียนเชิญประธานในพิธีนะครับ คุณสินีนุช กลิ่มวงศ์รัตน์นะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัท ViberryStudio นะครับ จุดธูป จุดเทียนชัยนะครับ ขอบคุณครับ อาจารย์จะเข้าสู่การพิธีณบัดนี้
สิทธิพุทธัง สิทธิธัมมัง สิทธิสังฆัง พุทธังมหาประสิทธิเม ธัมมังมหาประสิทธิเม สังฆังมหาประสิทธิเม แสงแห่งเทียนที่ท่านประธานและคณะผู้บริหารมีคุณสินีนุช กลิ่มวงรัตน์ คุณสิริชัยหนุนภักดีคุณอธิชยาลีเสีย ได้จุดขึ้นนั้น ขอแสงบารมีพระพุทธานุภาพพระสังฆานุภาพจงมาบังเกิดขึ้นฉับพลันในมณฑลพิธีนี้และด้วยแสนยานุภาพแห่งความศักดิ์สิทธิ์เราเทวฤทธิ์แห่งเทวาเทวดาทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ห้องช่องบาดาลขอเสด็จมาด้วยเถิดนะพระเจ้าข้า พุทธังล้ำเลิศเปิดจักรังธัมมังล้ำเลิศเปิดจักรังสังฆังล้ำเลิศเปิดจักรังอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอินะเปิดโมเปิดพุทธเปิดทาเปิดยะเปิดเปิดโลกด้วยนักโพโพธิปัญโย มหาราโพปริปิตานะโมโพธิสโตอะคันติมายะอิติภควานะมามิหัง อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามิอิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ โอมสีสีสวัสดิ์ญาตรายามดี พุทธชัยศรีธงชัยอธิบดีสวัสดีลาโภนะโมพุทธายะ วันนี้วันดีสุภมง